ทุกวันเนี้ยคนบอกว่าผมอะไม่เหมือนคนอื่น ผมเนี่ยเป็นคนเปลี่ยนแปลงวงการพระ คุณดูหน้าผมนะ ผมไม่ใช่คนเปลี่ยนแปลงวงการพระ วงการพระที่มีมายาวนาน กับคนที่เล่นพระ 77 ในจังหวัดนี้ เป็นเหมือนผม แต่ไอ้คนที่เปลี่ยนแปลงวงการพระคือไอ้พ่อค้า ที่มันเปลี่ยนแปลงวงการนี้ ไม่ใช่ผมมาเปลี่ยนแปลงวงการนี้ ผมนี่คือสิ่งที่ปกติที่ 77 จังหวัดเซียนเนี่ยพูดเหมือนผม และเป็นเหมือนผม เซียนเล่นพระยุคแรกๆ ที่เขาเล่นพระ สอนเหมือนผม ไม่งั้นผมจะเอาเรื่องราวเหล่านี้มาจากใคร ผมไม่ได้เปลี่ยนแปลงวงการพระ แต่มันมีแต่ไอ้คนที่ใช้โลกโซเชียล แล้วก็พ่อค้าไม่กี่คน เอาไม่เกิน 10 คนด้วย ที่ต่างหากที่มันเปลี่ยนแปลงวงการนี้